สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะ วันนี้เราก็จะมารีวิว DX Hyper Key Ultraman TDG twenty-fifth Anniversary นะครับ มันก็คือคีย์ฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปี TDG นั่นเองนะ ทีก้าไดนาไกอานะครับ เป็นคีย์คล้ายกับฉลองครบรอบ ห้าสิบห้า ปีอุลตร้าแมนอันก่อนที่เรารีวิวกันไปนะ และอันนี้เป็นสินค้าพิเศษที่ขายเฉพาะในช็อปของอุลตร้าแมนเท่านั้นนะครับ คือ เอ็ม เจ็ดสิบแปด Shop นะมาดูที่ตัว DX กันนะฮะ เช่นเคยนะ อันนี้ผมก็เอาไปโมสีใหม่กับช่างอาร์ต DX นะฮะ ให้มันมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นไง ดูดีเลยใช่ไหมฮะ มาลองกดเล่นเสียงดู พลังของ DX เสียงดังฟังชัดนะฮะ โอเค ต้องเอาไปเล่นกับตัว DX Guts Sparklence ดูนะฮะ
T D G twenty-fifth Anniversary. T D G. T D G twenty-fifth Anniversary.
ก็จบกันไปแล้วนะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับตัว ดี เอ็กซ์ Ultraman TDG twenty-fifth Anniversary นะฮะ ส่วนตัวผมนะฮะ มันไม่ค่อยต่างอะไรไปจากเดิมมากครับ ตัวอุลตร้าแมน ห้าสิบห้า ปีก็มาแนวนี้แหละนะฮะ มันก็เหมือนเป็นคีย์ที่เอาไว้คู่กับคำว่าของมันต้องมีอะไรแบบนี้ ซึ่งไม่มีก็ได้ไม่เป็นไรนะ แล้วแต่คนชอบนะครับสำหรับวันนี้ถ้าคุณผู้ชมดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วเราก็มี Facebook Fanpage กับ ไอ จี ด้วยนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกด Follow กันได้ และคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ next review นะฮะ สวัสดีครับ